สวัสดีจ้านะคะ วันนี้นะคะก็เมื่อกี้เราก็ได้อัดไปช็อตหนึ่งแล้วนะคะ ได้พูดคุยกับพี่สมหมายแล้ว แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับพี่สุรีผู้ที่เป็นคนที่แนะนำให้พี่สมหมายรู้จักกับ Bizzler ของเรานะคะ สวัสดีค่ะพี่สุรี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็คือตอนแรกที่พี่สุรีอ่ะได้ดูวิดีโอใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ยังไงนะพอเห็นแล้วเป็นยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อย
ก็พอเห็นแล้วก็เลยบอกว่า
อืม
บอกกับเพื่อนว่าทำไมอ่ะทำไมเธอถึงไม่ลองอ่ะ เนี่ยลองดูสิเราดูเห็นคุณราชันเขาเห็นแล้วเขาเหวี่ยงรถจะเข็นอะไรทิ้งหมดเนี่ย
อืม อ่าอ่าอ่า
ก็ลองดูเผื่อมันจะเราจะเดินได้ เราจะแข็งแรง
ค่ะ
ก็วันนั้นก็กินของอันเนี้ยไป5 ซอง
กินของอะไรคะ
ของเนี่ยอะไรนะมิสเลอร์
บิตเตอร์บิตเตอร์
เอ้าพี่สุรีทานด้วยเหรอ
นี่เรา
มันเดา
เพื่อน
อ๋
นี่ไง
ให้เพื่อนกินเพื่อนทานไปแล้ว5
อ
ซองก็เลยบอกว่าเขาบอกเขาอยากจะไปตลาดนัดบอกไปไหมจะพาไปแต่คนมันเยอะนะมึงต้องเดินให้ได้นะเขาบอกเขาเดินได้แต่ไปแล้วปรากฏว่าเขาเดินได้จริงๆ
อ่าอ่า อ่า ค่ะ อืมไปกันยังไงคะพี่
เขาเดินในตลาด ขึ้นรถ
มอไซค์กันอ๋อขึ้นรถอ๋อ
เนี่ยไปรถใหญ่ รถใหญ่ไปแล้วก็ไปลงเดินตลาดนัดก็บอกเดินให้ได้นะบอกเดินได้สุดท้ายเขาเดินได้เขาเดินเก่งมาก
แล้วที่ว่าพี่สมหมายอยากจะไปตลาดนี่คืออยากลองว่าตัวเองเดินได้ขนาดไหนอะไรยังไงใช่ไหมคะอืม
อยากลอง ใช่ใช่อยากได้อยากเดินได้ก็เลยบอ
ปกติไม่เคยไปตลาดเลยไม่เคยไปครั้ง
กว่าไม่เคยไปไหนเลย
อืม
ไม่เคยเลย
ไม่
จะ2 ปีแล้ว
ค่ะ
ไม่เคยหยุดตลาด
ไม่เคยไปไหนเลยบอกวันนั้นไป
แล้วนึกยังไงคะ
อยากลอง
ก็ลองไง
บอกอยากลอง
เออต้องลองดูว่าขาเราแข็งขึ้นแล้ว มันจะจริงไหม
อืม
ก็เลยไป
ก็เลย
มันดีแล้วก็สองซอง เขาสอไอ้ทางเจ้านี้ก็ถามว่ากินยาแล้วเป็นยังไงแล้วก็ทำเฉยไม่เขาบอกขอเวลาอาทิตย์นึงพอได้5 ซองเราไปตลาดเลย
ชวนกัน
ไปเลยไม่ถึงอาทิตย์ที
ไม่
วัดประสิทธิ์ไปวัดประสิทธิ์
ถึง ไปวัดประสิทธิเวชก็มีตลาดนัด
ไปเดินเลย
บอกไปเราจะ
เดินนานแค่ไหนเป็น
ไป
โอ้
ชั่วโมงไหม
โอ้โห
โอ้
2 ชั่วโมงได้มา
สองชั่วโมงอืม
เราเดินนานนะเราเดิน
สองชั่วโมงอืม
2 ชั่วโมงอ่ะ เดินอ่ะก็ก่อนจะซื้อของเสร็จอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ยังบอกไม่เก่งแล้วเนี่ยเลยบอกเก่งแล้วนะเนี่ยต่อไปนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วไปได้แล้วก็ยังว่าอย่างนั้น
อ๋อ ไม่ แล้วพี่สุรีเป็นญาติกันไหมคะหรือว่าเป็นเพื่อนกันเฉยๆอ๋อสุดยอดมากเลย
เป็นเพื่อน เพื่อนกันเฉยๆเพื่อนกันตั้งแต่เกิด
อืม
<laughs> ตั้งแต่เล็ก
หลังจากที่เป็นนี่ไม่ไปตลาดมาประมาณกี่ปีหรือกี่เดือนได้
นี่แหละเกือบ จะ2 ปีแล้วไม่เคยไปไหนเลย
โอ้ย 2 ปีไม่เคยไปไหนเลย
ไปโรงพยาบาล
อยู่แต่บ้านไปแค่โรงพยาบาลแล้วก็กลับแค่นั้นเองไปโรงพยาบาลก็นั่งรถเข็น
กลับมาถึงก็นอนนอนอยู่แต่บ้านอย่างเงี้ยนะ
นอนอยู่กับบ้านแล้วก็จะเดินไปที่บ้านข้างบ้าน ไปหาที่บ้านแค่นั้นแหละ
ไปได้นะเมื่อ
ก็ไม่เคย
ค่ะ
ก่อนนี่แม้แต่กระทั่งพื้นโรงพยาบาลจะไม่กล้าเดินนะ
เดินไม่ได้เลย
กลัวล้มอ่ะ
เดี๋ยวนี้เดิน
นั่งรถเข็นได้ไหม
อ้าวนั่งรถเข็นเอา
ดูบ้านนะเดินได้
เนี่ย
พอไปโรงพยาบาล
ก่อนทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่กล้าเดิน
เดี๋ยวนี้เดินไปทุกวันทุกเย็นไปแล้ว
อืม เห็นไหมสุดยอดเนาะบุญนี้ก็ส่งถึงพี่ราชันกันเนาะเพราะว่าถ้าพี่ราชันไม่ออกมา
แล้วดีนะ
ใช่ใช่
วันนั้นเราก็ไม่ได้
นี่
ใช่
ดู
ตอนนี้นะมืดๆนะกลางคืนเราขึ้นมาอุ้ม
ค่ะ
เดินได้
แมวได้แล้วเราเดินได้แล้วเมื่อ
อ๋อ
เราบอกว่าขอให้เขามีบุญขอให้เขาหายไงเขาเป็นคนดี
ก่อนเดินไม่ได้ เดี๋ยวนี้เราอุ้มแมวนะแมวมันกัดกันเราอุ้มแมวตัวใหญ่แมวตัวใหญ่ๆนะไม่ใช่ตัวเล็กๆนะ
อืม
อุ้มแมวเข้าห้องเข้า
เดี๋ยวนี้เขาทำกับข้าวเองได้ทำได้
ได้เลย
อืม
ทุกอย่างซักผ้าล้างถ้วยล้างจานกวาดบ้านทำได้หมด
อืม
เมื่อก่อนทำไม่ได้ก่อนนี่ต้องเดินจูงตลอดไปบ้านเสร็จกลับมาก็ต้องจูงกลับมาเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วปล่อยมา
อืม อืม อืม
มาคนเดียวตลอด
ก่อนจูงกลับ
เมื่อก่อนต้องจูงกลับประจำว่าถ้าจะไปก็มารับ
เขาจูงมาส่ง
ไป
ค่ะค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว
อืมสุดยอดมาก
เดินไปเดินกลับ
กลับมืดด้วยไม่ใช่ว่ากลับ
กลับมืดด้วยนะบาง
มืด
ทีบอกอ้าวยังไม่กลับอีกเลยเนี่ย
ค่ะ
6 โมงทีเดี๋ยวนี้ตะวันมันมืดไวเนาะ
ค่ะค่ะ
มืดและกลับจนบางทีน้องชายอ่ะน้องชายบอกเฮ้ยเดี๋ยวก็สะดุดก้อนหินล้มหรอก
แล้วพี่สุรีเห็นเพื่อนทานไม่คิดอยากจะทานบ้าง
ไม่
แล้ว พอพี่เห็นเพื่อนทานอย่างเงี้ยพี่รู้สึกยังไงกับตัวสินค้าตัวนี้
ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะก็เห็นแต่ตรงอย่างว่าแหละเราไม่ค่อยมีตังค์เนาะเราก็เลยไปนี่
อืม อืมอืมอืม แต่มันก็ดีนะ
มันติดเฉพาะเรื่องเงินนี่
นั่งติดตอน
อ่า
ติดเฉพาะเรื่องเงิน
นี้แหละติดตอนนี้แหละ
แต่พังไม่มีถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเราไม่เคยทุกข์ร้อนเรื่องเงิน ตอนนี้นะ
ก่อนก็ทำงานก็ทำอย่างเดียวไม่เป็น
แต่ไม่เป็นไรพี่ทานไปสักระยะหนึ่งนะเดี๋ยวอาการก็จะดีขึ้นเนาะพออาการดีขึ้นแล้วเนี่ยเราก็จะกลับมาหาเงินได้เหมือนเดิมนะคะ
ใช่ ก็ยังบอกว่าให้เขาเป็นอย่างนั้นเถอะ
แล้วอันนี้มันภาพเราคุยก่อนนะถ้าปีใหม่มันปิดเนี่ย มันต้องหมดก่อนนะเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราค่อยสั่ง
ไม่ใช่
แล้วก็เดี๋ยวก็สั่งทีหลังก็ได้เนาะ
ได้ค่ะเพราะว่า ทางผู้นำของเราก็จะมีสต็อกอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ขาดตอนเถอะ อ๋อ
โอเคเนาะแล้วยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยกันอีกที
แล้วใครจะมาส่งเรา
ผอ.สาวออนไลน์ .com เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผอ.สาวกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดถูกใจ พร้อมทั้งกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผอ.สาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ